เป็นคณะแรกเลยเนาะ
เออ นำทางเลยอ่ะ
นี่ค่ะหลังจากเราไหว้พระพิฆเนศเสร็จขอพรเสร็จ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ แต่เราจะไปต่อที่ไหนนั้น เรารอติดตามชม
อันนี้จริงๆนะสวยแบบ
ใช่ อันนี้ก็เป็น ต่อจากนี้จากเดินอะไรนะ จากกิโลเนี่ย ต้องจะ
เดินขึ้นมาข้างบน
เดินขึ้นมาข้างบนหลังจากไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนไหว้
ใช่ค่ะพระเจ้าทันใจไหม
พระเจ้าทันใจนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยพี่พร
อืม
เนี่ยค่ะ รู้สึกจะมีข้างล่างอีกใช่ไหมหรือยังไง
ไม่นี่
ที่นี่แหละใช่ไหมเนี่ยค่ะ
นี่นี่
องค์พญานาคก็สวยงามมากเลยค่ะ
ด้านหน้าอยู่ด้านโน้น
โอ้โหท้องฟ้าแจ่ม
ทางนี้ก็สวยสวย
สวยงามมากค่ะท่านเอฟ
แวบมาเอาทางนี้ด้วย
ซีทุกท่านคะ เดี๋ยวเราพานำพาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ไหว้ขอพรองค์พระเจ้าทันใจ
เอาทางนี้หน่อยสวยงามมาก
ค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
บรรยากาศรอบๆ
แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ
อันนี้อันนี้อะไรแบบนี้อุ้ยขนลุก
ขอพรเลย ขนลุกใช่ไหมคะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพี่พรเนี่ย
ขนลุกเนี่ยเมื่อกี้
ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะแล้วก็โอ้นี่
เมื่อกี้ขนลุก เป็นอะไรไม่รู้ขนลุก
ค่ะค่ะ ค่ะ หลังจากเราไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จนะคะแล้วก็เดินขึ้นมานิดนึงนะคะเดินขึ้นมาด้าน
มาทางนี้ด้านหน้านะคะ
ด้านหน้าค่ะแล้วก็เดินก็จะเป็น
ด้านหน้า
มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นองค์พระเจ้าทันใจนะคะแล้วก็มีองค์พญานาคราช ค่ะสวยงามมาก
ทางนี้สวยมากเลย
ค่ะค่ะ อุ้ย เดี๋ยวมาไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจกันนะคะสวยงามมากองค์ใหญ่มากเลยค่ะ เราไปกราบไหว้ขอพรองค์พระเจ้าทันใจกันนะคะ นี้ขอพรกันไหว้องค์นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่า สวยขนาดไหนก็อยากจะให้ทุกท่านมาชมได้ด้วยตัวเองนะคะท่านไหนที่มีโอกาสมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมานะคะเดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยมากตรงด้านล่ จะเป็น หมู่บ้านนะคะ ก็ เราก็จะมองจากภาพระยะสูงนะคะ จากมุมระยะไกลเนาะอันนี้คือด้านหน้าขององค์พระเจ้าทันใจนะคะ ท่านไหนที่ได้มาเชียงใหม่นะคะ มีโอกาสได้มาเชียงใหม่ครั้งใดก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะ มากราบนมัสการนะคะ ทั้งองค์พระพิฆเนศและก็พระเจ้าทันใจนะคะ อย่าลืมว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ มีที่นี่ด้วยนะคะ วัดจอมธรรมค่ะ สามารถปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยง่ายๆเลยค่ะ
ถ่ายไปเลย ไปเลยค่ะ ถ่ายล้อมรอบให้ด้วย
เอาไป
เอาหัดไหมหัดไว้
ไม่ไม่ถนัดนะถือ
โอ้โหวิวสวยมากเลย
ค่ะ
พี่ติ๋มถอยถ่าย
แล้วจะมีองค์หนึ่งนะคะ ด้านด้านขวา ด้านซ้ายมือเราเนาะ ด้านขวา
จ้ะ ขวามือค่ะ
นู่นเห็นไหม
มีอีกองค์หนึ่ง
ใช่ มีสององค์ค่ะ มีสององค์ค่ะ
เดี๋ยวเราน่าจะเดินลงไปตรงนี้หรือเปล่าขาลงอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้
พี่น้อยหายปวดขาใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่ะอ่ะขอสัมภาษณ์หนึ่ง หลังจากที่ตั้งเล่าเหตุการณ์ที่ว่า
<laughs> อ๋อปวดขาจ้ะปวดมาแต่เมื่อวานแล้วค่ะเดินไกลไม่ได้เจ้าแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาทำบุญ
ก่อนก่อนจากหน้านั้น
นะคะมาทำบุญไหว้พระและไหว้ไหว้พระพิฆเนศ แล้วก็ต้องเดินขึ้นดอยเจ้า ก็เดินขึ้นดอยแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าการมาทำบุญวันนี้ อันบุญกุศลที่ลูกจะทำและติดตัวลูกมาขอให้ลูก เดินขึ้นมาให้มาถึงแล้วก็หายปวดขาตอนนี้
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
หายปวดขาหายปวดขาเจ้า
หายปวดขา สาธุเป็นอัศจรรย์อย่างยิ่งนะคะ
<laughs> สาธุเจ้าค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาของเราด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะรามแสดงของเราแรงกล้ามากเลยเจ้า
ค่ะ
มานะเจ้ามาเชียงใหม่แล้วมาแอวดูนะเจ้ามาแอวชมมาแอวไหว้เจ้า
ไหว้พระขอพรเนาะ
บรรยากาศดีมากเลยข้างหน้าหน้าเนี่ยโอ้โหดูเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จากที่ฝนตก เสร็จใหม่ๆแล้วโอ้โห สูบอากาศบริสุทธิ์เลยค่ะวันนี้เอา
ค่ะ
เปิดหน้า
ขอบคุณค่ะพี่น้อย
<laughs> เจ้าขอบคุณเจ้า
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ล้อมรอบ สวยงามมากพี่น้อยเนาะวิวสวยมากเลย
จ้าสวยจ้าสวยค่ะสวยมากๆเลยเจ้า ดูสิโอ้โหบ้านเรือน
ล้อมรอบนะคะ
ไร่นาดูไร่นาเลยจ้า ผสมผสานค่ะ วัด ไร่นาแล้วก็บ้าน ชาวบ้าน เป็น
ไปแล้วก็จะไปต่อกัน
จ้ะ เนี่ยเขายังชั่วนะ
เนาะวิวสวยนะดู มองดูข้างล่างค่ะ
ว้าว
ทางคือเดินขึ้น
สองมาสองชั้นแล้วนะ
นะคะทางจะเข้าเดินขึ้นไหว้องค์พระพิฆเนศจะมีเส้นสองเส้นทางนะคะมันจะมีสามทาง แล้วเราก็จะไปไหว้องค์พระเจ้าทันใจองค์ที่สองนะคะอันนี้องค์แรก นะคะ หลังจากไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นองค์พระเจ้าทันใจนะคะ องค์พญานาคล้อมรอบองค์แรกองค์ที่หนึ่ง แล้วก็ องค์ที่สองนู่นค่ะเห็นอยู่ข้างหน้านู่น เห็นข้างหน้า มีองค์ที่สองนะคะ โอ้วิวสวยมากเลยพี่น้อยเนาะ
จ้าวิวสวยมากเลย
โอ้ยนั่นรถจอดเต็มเลยนะ
อากาศบริสุทธิ์อีกมากๆเลยเจ้า
เมื่อก่อนเรามารู้สึกเราจะถวายสังฆทานตรงตึกนั้นใช่ป่ะพี่น้อย ตึกสีฟ้านั้นใช่ไหม
จ้า
ที่เราเคยมาตอนนั้นน่ะ
รถเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนาะที่เราเราเราเอารถไปเลี้ยวจอดตรงนั้น
อ่า ใช่ใช่ นี่ทางเดิน เดินลงมา จากองค์แรก แล้วก็มาอันนี้จะเป็นนี่นะคะทางพิฆเนศนี่ตรงนี้พระพิฆเนศตรงนี้ นะคะแล้วก็ขึ้นมาเดินขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นพระเจ้าทันใจนะคะ แล้วก็ เดินมารอบนึงก็จะเป็น ทางเดิน แล้วก็มาอีกรอบนึงก็จะเป็นพระเจ้าทันใจเหมือนกันนะคะองค์ที่สองนะคะ มีพระปางไสยญาติด้วย
พระเจ้าเก้าตื้อ
พระเจ้าอย่างก็
พระเจ้าเก้าตื้อก็มี
พระเจ้าเก้าตื้อใช่ไหม
สวยมากวิวก็สวยค่ะ
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยใช่ไหมตะกี้ถ่ายไหม
ถ่ายนิดหน่อย
ห่วงแต่ไลฟ์สดใช่ปะ สาธุสาธุไว้
ที่จริงอะลงตรงนี้ได้เลย มีบันไดลงนะคะ
ลงไหมลงตรงนี้เลยไหม
ค่ะลงตรงนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะพระเจ้าเก้าตื้อ
เดี๋ยวหนูจะไป
ใช่ไหม
survey เส้นทางลงให้นะคะพี่ๆลงได้ อันนี้เป็นบันไดทางลง
โอ้ องค์ใหญ่มากเลยน้องเปิ้ลนะดูดิ
ไม่เสร็จ สวยมากค่ะ หน้าตักสิบสอง
ใช่สวย
เมตร
หน้าตักสิบสองเมตรเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ๆตามมานะคะ เดี๋ยวจะไป survey เส้นทางลงให้นะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ ไม่เต็มน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวอ้อมไปตรงนู้นมันชันนะพี่ฟัง
ใช่ใช่ค่อยๆหน้านะเพื่อน
องค์ใหญ่มากสวยงามมากค่ะ มันจะย้อนแสงนิดหนึ่งเนอะ ว่าแดดแดดจ้าเลยค่ะนี่ นี่จะเป็นลานข้างหน้า
โอเคไหมน้องเปิ้ล เปิ้ล
โอ้ยสวยมากเลยใหญ่
เสียงแซ่บ
วิวสวยมากเลย
น้องเปิ้ล
พร
ใหญ่มโหฬารเลย
ลงได้ไหม
ฮะ
อ่าได้
ดูวิวข้างล่างนะคะสวยงามมาก อืม ท่านไหนที่มาเชียงใหม่อย่าพลาดนะคะ
เนี่ยดูดูวิธีลงนะคะ
มาเที่ยวมาแวะขอพรได้เลยวิวสวยบรรยากาศสวย
ลงบันไดนาคนะคะ
นะคะ
ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ
ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ
เติมน้ำมันก่อนนะ
จะเอาเลยค่ะเนี่ยเติมมันก่อนไข่
เติมพลังก่อนนะคะ
ท่านเจเอาบุญถวายท่านล่ะ
ถวายแล้ว
อืมอิมก็เอาบุญที่สวดมนต์ไหว้พระถวาย
ที่โน่นที่นี่ถวายหมดแล้วอืม
ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ วิวสวยมาก อ่าหมูน้องเปิ้ล <laughs> แล้วลงทางไหนคะเนี่ย
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ บันไดนะเจ้า เราต้องลงแบบ
หนทางแห่งการสร้างบารมีย่อมมีฝากน้ำอุปสรรค
เราเราต้องลงแบบกุลสตรีนะคะ
ค่ะ
ย่องย่อง
<laughs> ใช่ ใช่ตีลังกาลง
เราต้องลงแบบกุลสตรีนะคะกุลสตรีไทยค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่นะ ใช่ตีลังกาลงแล้วจะหนาวเลยนะ
วิ่งลงก็ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะกิ้งก็กิ้งก็กิ้งยาวเลยนะคะ บรรยากาศลำ
ลงอย่างกุลสตรีไทยเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ทีละขั้นละขั้น
อ่า
ถ้าเป็นช็อตเด็ดตีลังกาลงนี่เดี๋ยวต้องตัดคลิปออกกันนะคะ เป็นทริปเฮฮาปาร์ตี้ บุญบันเทิงนะคะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เชิญเลยค่ะ โอเค สนุกไหมคะพี่พร
โอ้ยสนุกมากอืม
มีความสุขเนาะได้มาแวะไหว้พระขอพร
อืม อิ่มบุญ
อิ่มบุญอิ่มใจ วันนี้ทานเจได้เนาะพี่พร
ใช่ ทานมาสามวันแล้ว
สามวันละ
อืม
ครบวันนี้วันสุดท้าย
ใช่ถถวายให้
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเราเดินลงจากที่เราจะมาติดต้นเนี่ย มาติดหญ้าเนี่ย
อืม ใช่ใช่ เราจะเอาใดที่หาจะปิ๊กก็จะลุยต่ออ่ะ
จะย้อนก่อนพี่น้อง
อืม
พี่น้อยถ้าจะ ไม่ย้อนเลย
เดินหน้าแล้วจะไม่มีถอยหลังใช่ไหมรุ่นนี้อ่ะอืม
เออใช่เจ้า แม่นแม่น
ถ้ามาไหว้พระตามดอยตามนี้ต้องใส่กางเกงแล้วแหละพี่น้อยเอ๊ะ
อืม
<laughs> เดินสะดวกดี
อย่างนี้ก็สะดวกนะเจ้า
โอเคใช่ไหมคะ
สะดวกมากเลยเจ้า
นี่เปิ้ลกำลังสร้างขึ้นอีกตั้งหลายองค์หน่อยพี่น้อยเห็นไหม
เออที่ว่ามัน
ข้างล่างน่ะดูวิวข้างล่างนะคะ
เออ ตรงนั้นนะ
ค่ะ
มันจะเป็นเอาเก้าพระองค์
โน่นมันจะเป็นอาคารวัดเนาะ
มันจะเอาเก้าพระองค์
นี่เขาจะเลี้ยงปลาเนาะ
น่าจะแม่นเลี้ยงปลา
ปลาออกบุยใบบุยใบน่ะ
ขอจบ เลยกันเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ ติดตามคลิปต่อไปนะคะเราจะพากันไป ไปที่ไหนนั้นเราก็รอติดตามนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะ